อยู่อุดรธานีคิดจะซื้อรถดีๆไว้ใช้งานสักคันหนึ่งอย่าลืมนึกถึงอีซูซุเฮียบหงวนนะครับ
สวัสดีค่ะ ฝน CR ฝ่ายขายอีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์ จังหวัดอุดรธานี ด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า 64 ปีของเรา โชว์รูมทั้งหมดมี 7 สาขา และตอนนี้เราอยู่ที่อีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์ สาขาอุดรธานี บริการของเราจะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ นี่คือโชว์รูมรถของเราค่ะ
โชว์รูมรถครบเครื่องเรื่องข้อมูลรถมาพร้อมด้วยที่ปรึกษาทางด้านการขายที่มากประสบการณ์ให้ข้อมูลและรายละเอียดอย่างตรงไปตรงมาหลักๆแล้วให้บริการอยู่ 3 ประเภทครับประเภทที่ 1 รถปิกอัพหรือรถกระบะมีทั้ง 4 ประตูและ 2 ประตูหากลูกค้าต้องการใช้งานประเภทไหนก็สามารถให้คำแนะนำตอบโจทย์ได้ทุกการขับขี่เลยเลยครับ ประเภทที่ 2 รถอเนกประสงค์ PPV หรือ Pick Up Passenger Vehicle รถครอบครัวที่โฉบเฉี่ยว เท่ ดุดัน All New Isuzu Mu X ครบเครื่องด้วยเครื่องยนต์ 3.0 และ 1.9 DDI Blue Power Gen 2 และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและ 2 ล้อ มั่นใจในทุกการเดินทางเลยเลยครับ ประเภทที่ 3 เจ้าแห่งรถบรรทุก Isuzu King of Truck ตอกย้ำความเป็นหนึ่งของรถบรรทุก Isuzu ในวงการขนส่งเมืองไทยที่ได้รับการยอมรับมากกว่า 6 ทศวรรษด้วยการพัฒนาสู่ความสมบูรณ์แบบปรับดีไซน์ให้ล้ำสมัย สูง สง่า บึกบึน พร้อมด้วยความแข็งแกร่ง ทนทานด้วยขุมพลังและระบบส่งกำลังให้มีความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น
บริการจุดรับรถ
บริการจุดรับรถให้บริการลูกค้าดุจญาติมิตรจากการที่ได้พูดคุยกับลูกค้าผู้ใช้งานจริงได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ
จุดแจ้งซ่อมของศูนย์บริการของเราค่ะ
ประเมินราคาก่อนซ่อมด้วยราคาคุณธรรมอย่างตรงไปตรงมาพร้อมมอบอะไหล่แท้จากศูนย์อีซูซุแห่งประเทศไทยเพื่อยืดอายุในการใช้งานที่มากยิ่งขึ้นครับ
ศูนย์ซ่อมบำรุงที่ได้มาตรฐานอีซูซุแห่งประเทศไทย
เยี่ยม ศูนย์ซ่อมบำรุงสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าในการซ่อมบำรุงรถยนต์ของท่านด้วยช่างชำนาญการผ่านการฝึกอบรมมาตรฐานจากศูนย์อีซูซุแห่งประเทศไทย
นี่คือห้องพักลูกค้าศูนย์บริการของเราค่ะ
ห้องพักลูกค้ามาพร้อมด้วยเครื่องดื่มและขนมขบเคี้ยวและเครื่องสันทนาการมากมายครับระหว่างเราซ่อมบำรุงรถของท่านพร้อมด้วยมาตรการป้องกันโควิด -19 ทุกแผนกเลยแหละครับ
นี่คือมุมพักผ่อนสำหรับลูกค้ารอใช้บริการค่ะ และนี่ก็คือศูนย์บริการรถยนต์อีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์ของเรา เจ้าหน้าที่ของเรายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมให้บริการอย่างซื่อตรง ใกล้ที่สาขาไหน เรียนเชิญที่สาขานั้นได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Big Map Review.